กระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดกับเจ้า IZUSU D-MAX สามจุดศูนย์ DDI V-CROSS ขับเคลื่อน สี่ ล้อปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แท้ หกหมื่นสี่พัน โลครับ รถสวยจัดรถบ้านมือเดียวนะครับ คันนี้เป็นสีขาวมุกเดิมจากโรงงานด้วยนะครับ ป้ายแดงคันนี้แพงมากครับหนึ่งล้านเจ็ดหมื่น บาทเลยครับ เป็นมือ สอง วันนี้ผมขอขายเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light กระจังหน้าแบบใหม่ดีไซน์สวย ไฟตัดหมอกมีมาให้ สอง จุด ล้อแม็ก two-tone ขอบ สิบแปด ยางแม็กซิสพร้อมดิสเบรกคู่หน้า ตัวท็อปสุดขับเคลื่อน สี่ ล้อ กระบะอเนกประสงค์พร้อมหลังคาแคลิบอย ไฟท้าย แอล อี ดี โคมเดิมจากโรงงาน แม็กไลเนอร์สภาพเหมือนใหม่พร้อมแอร์หลังคา ออปชั่นจัดเต็มพร้อมกล้องมองหลัง พวงมาลัย power multi function พร้อม cruise control หน้าจอทัชสกรีนพร้อมฟังก์ชัน Navigator แอร์ออโต้พร้อมหน้าจอดิจิตอลเกียร์ออโต้พร้อมโหมดขับเคลื่อน สี่ ล้อ เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าสี two-tone เบาะหลังกว้างสภาพเหมือนใหม่ ภายในสวยสภาพเหมือนใหม่ ออปชั่นจัดเต็ม เครื่องยนต์ดีเซล ดี ดี ไอ น็อตยึดฝากระโปรงไม่เคยถอดซอกในเดิม คานหน้าเดิมแผ่นเพจอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมซีลกาวอยู่ครบ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ หมื่น บาทเองครับ ซื้อสดไม่ต้องเสีย แวต ซื้อผ่อนฟรีดาวน์นะครับ และคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างครับ เรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับ และคันนี้รับประกันเพิ่มเติมให้ครับ เครื่องเกียร์นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือว่า หมื่น กิโลครับ ถ้าใครชอบอยากได้สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์ให้เงินสดทันที จ่ายเงินสดถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เราให้ราคาดีไม่กดราคา โชว์รูมเราอยู่ตรงข้าม central salaya ติดถนนบรมราชชนนี มาตรฐานทันสมัยใหญ่บนที่ที่กว่า ห้า ไร่ มีรถให้เลือกกว่า สองร้อย คัน